สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ร้านสว่าง ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่กินข้าว แล้วก็จะมาดูว่าวันนี้ ลุงเขาจะซื้อ หม้อทอดไร้น้ำมันไหม ได้ข่าวว่าวันนี้ลุงรวย เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ ทำไม คุณไม่ตอบ
ไป
เรากำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวสว่าง จะไปกินที่ร้านไหมคะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ป้องกันโควิด
แล้ววันนี้จะไปไหนต่อคะ
ซื้อหม้อทอด
<laughs> มีความ รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจไหม
ได้กินไส้กรอกโดยไม่ต้องน้ำมันกระเด็นใส่หน้า
อย่างนี้ก็ต้องไปเข้าไปอยู่ใน Facebook มันจะมีกลุ่ม ซึ่ง หนูเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว แล้วเห็นว่า ในกลุ่มนั้นมีโกไกอยู่ในนั้นด้วย แล้วเดี๋ยวหนูจะเชิญพี่เอกเข้าไป
แค่หม้อทอดเนี่ยมันต้องมีกลุ่มเลย
โอ้โห มันดีมาก เพราะว่ามันมีหลายเมนูให้เราได้ไม่รู้ เราอยากทำเมนูอะไรเราก็ไปดูเพื่อนเราแชร์กัน มันดีมาก เข้าอยู่ในกลุ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะได้หม้อทอดอะไรมา ตอนนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่คือความเจริญของคูบอน เป็นถนนที่เจริญเร็วมาก จากตอนแรกสองข้างทางเป็นป่า ก็เป็นตึกเก่าเขาก็เอามาทุบเคลียร์พื้นที่ใหม่เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยก็เป็นอาคารพาณิชย์แต่ตอนแรกมันจะเป็นแบบเป็นป่า แล้วอยู่ๆมาก็จะมีปั๊มปตทนะคะ มีแม็กแวลู ดูสิ ข้างหน้าก็เป็นสตาร์บัค KFC ละ ก็มีท็อปอีกด้วยนะ สุดยอดมากเลย พร้อมสับสำหรับคุณ อันโอชะของบ้านเรา เฮ้ยกล้องสีมันสวยจังเลย นี่ของพี่เอกนี่ของหนู เรากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วแล้วเราก็ยังไงต่อ
อะไร
เราจะไปไหนกันนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี้ชวนอะไรนะคะ ไม่ได้ยิน <laughs> พูดใหม่สิ เร็ว
ซื้อหม้อทอด
หม้อทอด หม้อทอดอะไรเหรอ
หม้อทอดฟิลิป
ในที่สุดเขาก็ได้ขับรถออกมาแล้ว พร้อมกับสูดดมยาดมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เย็นนี้เขาจะได้เมนูอะไร เรียบร้อยค่ะ ใส่แมสเตรียมพร้อม เราจะลงไปแล้วนะคะ สองอย่างคือพี่จะ upsize กับพี่จะไม่ได้ใช้ คือใช้3วันแล้วก็ไม่ได้ใช้
อืม
กับพี่ upsize เอาแบบไหน
ไม่ใช่
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่
หรือว่าซื้อไซส์นี้
ถ้าซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยมันก็จะทำได้หลายอย่างไม่ต้องแบ่งครึ่ง
เอาไง
ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามมันดู
นี่ค่ะ จริงๆพี่เขาจะมาเอาวันนี้นะคะ แล้วตอนนี้ พี่เขาได้ตัวไหนคะ
ตัวนี้
<laughs> ทำไมถึงตัดสินใจเอาตัวนี้คะ
ขนาด
เพราะว่า
นี่ครับอันนี้แหละน่าจะทำอาหารได้
โอเค
เวลาไก่ใช่ไหม
ถ้าไก่อ่ะปีกไก่ใช่
เฉพาะปีกไก่ที่เราทำอะ
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะ ได้แล้วค่ะ